คุณสมจิต คุณสมจิตก็บอกสวัสดีคุณฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเป็นพลังบวกพลังใจนะคะ โดนโดนไม่ต้อยท่วงสัญญาตลอดเลย ป้าไก่ชาแนลบอกขอเดินทางต่อนะคะแม่ต้อยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี เอ ไอ นะคะ ทานข้าวกันนะคะได้เวลาทานข้าวก็ทานข้าวกันนะคะ บอกผมนอนฟังครับ <laughs> ไม่มีสาวมาและนอนฟัง <laughs> ประตูโขงโพนสตรีมและโบนัสโอเคนะคะประตูโขงขยันลงอ่ะแม่ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงประตูโขง ก็อยากจะลงเยอะๆเนาะมัน ขอบคุณนะคะ เจี๊ยบสาเจี๊ยบสาวสาแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ ขอบคุณสวัสดีตอบกลับกับคุณเจี๊ยบสาวตาแก้วนะคะเจี๊ยบสาวตาแก้วประกอบประพันธ์สวัสดีค่ะ และขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ ขอบคุณพลังบวกนะน้องนาง แม่ต้อยก็สะสมเวลาอยู่จ้ะขอบคุณที่มาทักทายเป็นพลังบวกพลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณทุกโปร เดี๋ยวถ้าแม่ต้อยไป ตื่นยังคุณมงคลตื่นยังตื่นแล้วหรือว่าแวบไปไหนมา ตอนนี้แม่ต้อยก็ยังอีกยาวนะคะยังอีกยาวค่ะ <laughs> กดเวลาดูนะยังอีกยาวเพราะว่าแม่ต้อยขึ้นเลทเวลาเลท สนิทนาถก็ตอบกลับกับคุณบังออนที่เชนลำนะคะ ขอบคุณพลังบวกเขาเรียกว่าน้องต้มก็เป็นน้องต้มนะ น้องต้มจากศรีสะเกษนะคะพลังบวกพลังใจให้แม่ต้อยนะคะอุณตคำจันทร์บังออนกเชนลำสวัสดีครับ จดจำฉันสวัสดีคุณจดจำฉัน ป้าไก่ก็ทักทายกับแม่หนิงนะคะฝันที่ไกลไปถึง ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะขอบคุณที่มาเป็นพลังบวกพลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณแม่เพ็ญจันทร์ ต้องการพลังบวกอีกเยอะค่ะ คุณศรีลา มาจับไม้จับมือแม่ต้อยไปด้วยนะคะ แม่ต้อยยังไม่ทานค่ะ เดี๋ยวรอให้ปิดบ้านก่อนแม่ต้อยจะทานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังคุณอวน อวนตะคามจันบอกอ๋อครับผมแม่เรียกเสียงหัวเราะอีกแล้วคุณอวน ทำตะวันทานข้าวหรือยังคะ เบญจวรรณล่าดอนดูสวัสดีค่ะเบญจวรรณตอบกลับคุณมงคลฉิมนอกนะคะ รถบ้างก็ไปตามกำลังเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายเป็นพลังบวกพลังใจ ให้กับบ้านหลังน้อยๆคุณอ้วน สาวน้อยร้อยปอนด์ตอบกลับคุณอ้วนนะคะคุณอ้วนตะคามจันทร์ค่ะ ควายขอบคุณทุกดวงตาขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกขอบคุณทุกพลังใจ ที่ แต่ขอดูเวลานิดนึงอ้าว โอ้ทักทายกันแป๊บเดียวเนาะเพื่อนๆ ระหว่างรอเพื่อนๆไม่ต้องร้อยล้านขอทานขนมไปพลางๆนะคะ แม่หนิงหลับหรือยัง ปลุกแม่หนิงแล้วแม่หนิงตื่นตื่นเร็วๆเพื่อนมาทักทายแล้วค่ะแม่หนิง ปลุกกำลังใจกับบ้านหลังน้อยๆของแม่ต้อยร้อยล้านนะคะ น้องส้มบอกสวัสดีค่ะน้องประตูโขง เพ็ญจันทร์ <coughs> ต้อยเริ่มเสียงหายแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ จะลงแล้วค่ะ เพราะว่าเหลือไม่กี่นาทีแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายขอบคุณนะคะจะไปแถวนั้นค่ะตีแยก พี เอ็ม วาย นะคะ แถวแถวนางยักษ์มันไม่ต้อยจะไปค่ะแหลมเจริญ ขอบคุณที่มาทักทายเป็นพลังบวกพลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณทุกโปรวันนี้คุณอวนมานะน้องเป้ คุณอวนมาอยู่กับแม่ตั้งนาน ขอบคุณดวงใจดวงที่สิบแปดนะ ตามตุ้ยมาบอกคุณเพนจันทร์สวัสดีค่ะ ฝันให้ไกลไปถึงเพนจันทร์พนา ขอทัก หันหน้าหันหลังแล้วก็ลืมแล้วค่ะ วันวันหนึ่งนัวเนียแป๊บเดียวเวลาหมดแล้วพนาติดหกโมงเช้าค่ะแม่ไปหาน้องอยู่ค่ะเพนจำได้ค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็จะถ้าเห็นเนาะถ้าผ่านไปเจอ ขอบคุณนะคะเปิดบ้านอยู่ก็ยังรับชมแม่ต้อยร้อยล้านนะคะ ขอบคุณคุณสมบูรณ์นะ คุณศรีลาพิมงขอบคุณมากครับไม่เห็นนะคะ ตามตุ้ยมาก็คุณเบญจวรรณสวัสดีค่ะตามตุ้ยรับกำลังใจและขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ ขอบคุณสาวน้อยร้อยปอนด์นะคะ สาวน้อยร้อยปอนด์ทักทายพูดคุยกับคนอื่นบ้างไม่งั้นเราไม่มีเวลาเลย แล้วก็ภารกิจที่บ้านเราเนาะคุณกัลยาแฟนเพจสวัสดี นางรักนายแบบหนุ่มเมืองช้างสวัสดีนะคะผมก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยค่ะ <laughs> ว่าตัวเองตัวเองอะลงอะไรไปมั่งถ้าพูดถึงว่าหายไง เพราะว่าถ้าเราเปิดเลทไปเราก็เราก็ต้องเลทไป ให้ครบเวลา ในไลฟ์นะ ขอบคุณทุกพลังบวกนะคะขอบคุณทุกพลังบวกขอบคุณทุกพลังใจจ้า ไม่ต้องอยากได้ส้มหล่นเหมือนคนอื่นบ้างเนาะอยากได้เพชรสีชมพูค่ะระบบ ได้อะไรทานข้าวกลางวันคะ กล่าวร้านหนุ่มเมืองช้างบอกสวัสดีครับน้องเจี๊ยบคนมีรถหลายคันก็จะสะดวกแบบนี้เนาะ แม่นะมีรถคันเดียวเบญจวรรณ ก็เลยไปไม่ถึง แม่พี่จันบอกหัวล้อแล้วเลิฟเลิฟเนี่ยยังไม่บอกเลยยังไม่บอกเลยแม่เพ็ญจันทร์เห็นไหม <laughs> เบญจวรรณล่าดอนดูสวัสดีค่ะแม่ต้อยสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบดีค่ะ ตอบกับ น้องส้มนะคุณสมชายชื่อภาษาอังกฤษไม่ต้อยไม่รู้นะว่าอะไรแต่ว่าเรียก เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ต่อยร้อยล้านก็ยินดีต้อนรับทุกคน แม่เพ็ญจันทร์แม่เพ็ญจันทร์ก็อยู่นะแม่เพ็ญจันทร์ ก็มาอยู่นานแล้วค่ะรอให้แม่ต้อยปิดบ้านเลยค่ะแม่เพ็ญจันทร์ แม่เพ็ญจันทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ จดจำฉันสวัสดีคุณสมจิตค่ะสมจิตก็สวัสดีค่ะแม่เพ็ญจันทร์ มาทักทายเพื่อนๆเลยหลับไปยาวเลยนะหลับไปยาวเลย แม่เพ็ญจันทร์อยู่นานค่ะ อีกสัก ไม่ถึงสิบนาทีคุณมงคล อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะที่ยังแวะมามาตะพุธ <laughs> บอกหาดหาดน้ำรินหาดทรายสวยค่ะหาดทรายกว้าง ไม่ต้องจะไปหาดน้ำรินนะคะแม่เพ็ญจันทร์ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะขอบคุณที่มาเป็นพลังบวกพลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณแม่เพ็ญจันทร์ ทักทายพูดคุยกันนะคะสร้างปฏิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ทักทายร้อยปอนด์นะคะ <laughs> ยังไปไม่ได้ยังแวะทักทายติดพันเพื่อนๆอยู่เพ็ญจันทร์คุณเพ็ญจันทร์ก็สวัสดีค่ะสาวน้อยสดใสนะคะคุณอวนคุณอวนตะคามจันทร์ก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะคุณวอนบอกคุณวอนแสงกุลังบอกสวัสดี ทานข้าวหรือยังวินี้ ได้อะไรทานข้าวกลางวันคะ ทำคลิปงานลาดงานหลวงไม่ต้อย <laughs> ประตูโขงมีผู้ช่วยนะคะ เข้ามาทักทายแล้วอย่าลืมฝากหัวใจไว้กับแม่ต้อยร้อยล้านด้วยนะคะ ทุก สวัสดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทายนะคะ วันนี้ไกลไปถึงไม่รู้เป็นอะไร